เปิดกรุผีไทย โดย เหมเวชกร ตอน เธอว่าอะไร เรื่องนี้นายทองคำได้บันทึกเหตุการณ์ไว้จากนายนบ ผู้ติดพันหญิงคนรักที่มีพื้นเพชาวสวนในฝั่งธนบุรีสมัยโน้น เป็นสมัยที่ยังไม่มีสะพานพระพุทธยอดฟ้าข้ามแม่น้ำ คนฝั่งกรุงเทพจะไปมาหาสู่คนฝั่งธนบุรีต้องลงเรือจ้างข้ามมาหากัน ผมกลับรถอยุธยามาถึงกรุงเทพเป็นเวลาบ่าย พอลงสถานีหัวลำโพงก็แน่วจะกลับบ้าน ผมคิดถึงแตงอ่อนใจลอนๆด้วยจากเธอไปธุระอยุธยาเสีย 3-4 วัน เธอคงคอยจะพบผมอยู่ทุกวัน ทั้งแม่ดวงและเจ้าไหลคงบ่นถึงแย่ สองคนที่ผมกล่าวถึงนี้คือพ่อสื่อแม่สื่อของผมนั่นเอง สองผัวเมียคู่นี้เช่าสวนส่วนหนึ่งของแตงอ่อน ผู้เป็นลูกผู้มีอันจะกินในย่านวัดใหญ่ธนบุรี บางคืนที่ผมจะไปพบแตงอ่อนได้จะต้องอาศัยกระท่อมน้อยๆของผัวเมียคู่นี้พักก่อน พอทำแสงไฟเป็นสัญญาณทางแตงอ่อนอยู่บนบ้านจะแอบลงมาพบกับผมในสวนเสมอๆชั่วครู่ชั่วยามแล้วก็รีบกลับขึ้นบ้าน ส่วนผมก็บังเงากลับมาโจ้สุรากับพ่อไหลตามเคย โดยรีบข้ามเรือจ้างมาขึ้นที่วัดมอนบางหลวงเดินตามตอกตามสะพานเล็กๆมากระท่อมพ่อไหลแม่ดวงแต่เวลาบ่ายๆ สุราที่ผมซื้อติดมือมาพร้อมด้วยหูหมูบ้างเป็ดพะโล้บ้าง ก็เปิดวงล่ำกันเป็นนิด ผมจากไปธุระเสียที่อยุธยา 3-4 วันโดยบอกกล่าวไว้แล้วทั้งแตงอ่อนและเจ้าไหล แตงอ่อนรู้กันดีว่าผมไม่อยู่ถ้ากลับมาวันใดผมจะทำสุมไฟเผาใบไม้แห้งแล้วเอากระสอบคลุมปิดเปิดควันไฟขึ้นเป็นกลุ่มๆบนอากาศขึ้นขึ้นลงลง ตามที่กระสอบคลุมและเปิด แตงอ่อนก็จะรู้ว่าผมมาเพราะการนัดหมายอย่างนี้เราทำกันจนจำกันได้ ออกจากสถานีหัวลำโพงขึ้นรถรางมาบ้านผมที่ตอกหม้อข้างวัดสุทัศน์ จะเก็บกระเป๋าเดินทางอาบน้ำแล้วจะตรงไปฝั่งธนบุรีทันที แต่ครั้นมาถึงบ้านเข้าแล้วเหตุการณ์พิเศษได้เกิดขึ้น ทำให้ผิดความตั้งใจแต่เดิมไปบ้างคือข้างบ้านมีผู้ที่นับถือคนหนึ่งเกิดสิ้นชีพ จะรดน้ำศพในตอนเย็น ผมจำเป็นจะต้องรดน้ำผู้มีพระคุณก่อน แต่ทางแตงอ่อนจะไม่รู้เรื่องการหายหน้าของผม ผมจึงรีบเก็บของเข้าห้องแล้วผละจากบ้านรีบมาข้ามฟากลงเรือจ้างท่าปากคลองตลาด แต่พอจะลงเรือเท่านั้น ผมหันหลังมาดูอะไรโดยไม่ได้ตั้งใจก็พบกับแตงอ่อนโดยไม่คาดฝัน เธอมากับมารดากำลังเดินตามหลังผมมาผมสะดุ้งเมื่อเห็นแตงอ่อนผมเลยหยุดยืนข้างทางเดินคอยหาโอกาสจะทำใบ้บอกนัดหมายว่าคืนนี้จะไปหา พอดีมารดาของเธอหยุดซื้อขนมแห้งๆที่วางหาบขายข้างสะพานจะลงเรือ แตงอ่อนมีหน้าตาร้อนรน ทำมือโบกไปโบกมาเป็นทำนองห้ามผมแต่ผมไม่รู้ความหมายของเธอเลย ผมทำปากบุ้ยใบ้เป็นท่าถามว่าเธอว่าอะไร แต่เธอกลับทำหน้าตื่นกลัวและโบกมือห้าม ผมก็ยังแสดงท่าว่าไม่รู้ความหมายของเธออยู่นั่นเอง เธอยิ่งทำท่าร้อนรนเธอชี้ไปที่เรือจ้างแล้วชี้ต่อไปถึงฝั่งทางธนบุรีแล้วทำหน้าเบ้เบ้โบกมือห้าม ผมจึงพอเข้าใจความหมายว่าเธอห้ามไม่ให้ผมข้ามฟากไปฝั่งธนหรือในหนึ่งไม่ให้ผมไปหาเธออย่างเคย แม้ผมจะพอเข้าใจความหมายของเธออยู่บ้างแต่ตาก็ยังคงมองดูเธออยู่อีก เธอทำมือคว่ำๆหงายๆหลายตลบ ทำตั้งฝ่ามือตรงแล้วทำฝ่ามือล้มลงนอนลงท้ายโบกไปโบกมาเป็นการห้ามผม ผมเข้าใจความหมายเพียงการโบกห้ามเท่านั้น แต่ตอนสัญญาลับตอนต้นๆไม่เข้าใจเลย แต่การจะถามและพูดกันโดยออกเสียงนั้นย่อมไม่ได้เพราะมารดาเธออยู่ หลุดตัวไปที่ว่ามารดาเธอไม่รู้จักผมเลยเราจึงมีโอกาสแอบตีธงกันอยู่ได้ ตอนท้ายเธอโบกมือให้ผมกลับบ้าน ผมสงสัยอยู่ในท่าบอกใบ้นั้นจึงทำใบ้ถามไปคือเอานิ้วมือชี้ที่ตัวเองแล้วผายมือไปทางถนนแสดงว่าผมต้องกลับหรือเธอก็พยักหน้าตอบ พอดีมารดาเธอซื้อขนมเสร็จห่อแล้ว จ่ายเงินแล้วก็ชวนกันลงเรือผมยังคงยืนดูเธออยู่ด้วยหัวใจละส่ำละสายมืดแปดด้านไม่รู้ว่าเธอว่าอะไร เธอหันมาดูผมด้วยสายตาละห้อยละเหี่ยแสดงว่าเธอห้ามผมไม่ให้ไปหาเธอนั้นด้วยความจนใจจำใจจริงๆผมใจหาย พอเรือจ้างพ้นท่าไปแล้วผมก็เดินกลับ หัวใจฟุ้งซ่านและกลัดกลุ้ม ใครบ้างล่ะครับจะไม่กลุ้ม มาพบเอาความมืดแปดด้านเข้าอย่างนี้ ถ้าเธอไม่มากับมารดาเราก็รู้เรื่องกันแล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้น พวกคุณคุณคงจะสงสัยหรือปลงอนิจจังผมว่าช่างกลัวมารดาของแตงอ่อนเสียจริงๆมันมีเรื่องจะต้องกลัวนี่ครับ ถ้ามารดาเธอรู้เรื่องหรือระแวงใจเราก็พบกันไม่ได้แน่ๆและร้ายที่สุดนายปไหลและแม่ดวง จะต้องระเหตุพ้นสวนไปแน่ๆเช่าเขาอยู่แล้วเป็นแม่สื่อแม่ชักต้องคืนสัญญาเช่ากันโดยเด็ดขาด ผมระวังข้อนี้เป็นการใหญ่ ถ้าเราปกปิดไว้ได้จนกว่าเราจะเก็บเงินเก็บทองในการทำงานของผมได้พอก็จะหาผู้ใหญ่ติดต่อสู่ขอแตงอ่อนเป็นทางการเลย เวลานี้ต้องคุมไปอย่างมืดๆพ่อปไหลของเราเขาปลูกพลูขายไม้มากค้าง ฉะนั้นแตงอ่อนมักจะอ้างว่ามาเอาพลูที่กระท่อมพ่อไปล่เสมอๆโอกาสของเราจึงมีอยู่ด้วยชะนี้ ผมกลับมาบ้านอาบน้ำอาบท่าแล้วแต่งตัวไปที่บ้านผู้ใหญ่ที่ผมชอบพอนับถือและเคยมีบุญคุณกับผมอยู่บ้างบางประการแต่แกยากจนข้นแค้นตายลงก็แทบไม่มีเงินจะซื้อโลงใส่ เพื่อนบ้านใกล้เคียงช่วยกันออกเงินซื้อและจะช่วยสวดให้สัก3 คืนผมเองเล่าจะมีปัญหาอะไรเคยนับถือกันและมีคุณกันอยู่บ้างก็จำเป็นจะต้องช่วยเหลือกันไปทั้งแรงและเงินทอง คนผู้เฒ่าผู้นี้เป็นโรคที่โบราณเรียกกันว่าฝีในท้องถ้าเรียกตามทางแพทย์รุ่นใหม่ก็คือโรคลำไส้เป็นฝีเห็ดเล็กในลำไส้เขาว่าถ้าฝีแตก ก็คือความตายมาถึงนั่นเอง ศพเอาผ้าคลุมไว้ตอนจะใส่โลง สัปเหร่อทำการมัดนี่นะสิศพกระเทือนกลิ่นเหม็นจากการเน่าในท้องก็ฟุ้งตลบ ผมทนไม่ค่อยจะไหวจึงแอบเข้าพวกคอสุราดื่มเสียเต็มเต็มแก้ว แต่การดื่มสุราก็ไม่ทำให้หายเหม็นได้เลยแต่รู้สึกว่าแก้การผะอืดผะอมไปได้บ้าง ดื่มสุราแล้วแกล้มด้วยของเปรี้ยวแก้ความคลื่นเหียนไปได้ กว่าศพจะเข้าโลงก็เกือบค่ำผมบอกกับใครๆและภรรยาผู้ตายว่าขอไปธุระสักชั่วโมงประเดี๋ยวจะกลับมาใจไม่สบายเลยถ้าไม่ทราบว่าแตงอ่อนมีเรื่องอะไรจึงห้ามไม่ให้ผมไปหา เป็นตายอย่างไรจะต้องไปพบเจ้าปไหลและแม่ดวงให้ได้ เรือจ้างกว่าจะถึงวัดมอนก็ค่ำมากแล้วผมนึกขึ้นได้ว่าไม่ได้ซื้อเหล้ามาฝากเจ้าปไหลอย่างเคยจึงหันหน้าเดินตามตอกย้อนมาออกสะพานเจริญพาดข้ามสะพานไปสู่ตลาดคว้าเหล้าโลงได้2 ขวดเป็ดพะโล้1 ซี่ห่อดีแล้วตัวเองสั่งเจ๊กตวงเต็มเต็มแก้วดวดเข้าไปเป็นทุนเสียก่อนแก้กุ้มใจและช่วยให้ใจแข็ง เพราะเพิ่งผ่านการอาบน้ำศพมาหยกๆยังติดตาไม่หายทั้งทางเดินต่อไปก็ไกลและไม่ค่อยจะมีคนใจชักจะฟอฟอ ความไกลของตอกนี้พอตึงๆขาเกือบเมื่อยจึงเข้าเขตวัดใหญ่ หนทางแม้จะมืดสักหน่อยแต่ผมคุ้นทางดีจึงเดินได้สบาย พอถึงทางซอยแยกเข้าสวนพ่อปไหลผมก็เลี้ยวขวับไม่ต้องมองกันละว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะมาเสียนับไม่ถ้วนเอากันว่าแรมปีทีเดียว มองเห็นกระท่อมเจ้าเงาะกับรจนาแล้วจุดไฟไว้แดงๆพอใกล้เข้าไปผมจึงร้องเรียกชื่อเจ้าของกระท่อมทั้งสองคน ก็พอดีเห็นแม่ดวงโผล่ประตูออกมาเขายืนอยู่ที่ธรณีประตู แสงสว่างข้างในพ่นออกมา ทำให้มองรูปร่างแม่ดวงเป็นหนังตะลุง หน้าตาไม่เห็นเป็นภาพดำๆพอเป็นร่างคน แต่จะมืดอย่างไรก็ตามร่างนั้นก็จำได้ว่าเป็นแม่ดวง พี่นบหรือ เขาร้องถามมาก็นบนะสิผมตอบไปนึกว่าไม่มาเสียอีกหายไปหลายวันแม่ดวงต่อว่า กว่าจะเสร็จธุระอยากกลับจะตายไปคิดถึงแทบแย่ ผมว่า คิดถึงฉันหรือใครกันแน่แม่ดวงกระเซ้าแล้วหัวเราะ อย่างสนุก ผมไม่หัวเราะด้วยถ้าขืนหัวเราะก็จะสมจริงว่าผมคิดถึงแตงอ่อนหาได้คิดถึงแม่ดวงหรือเจ้าปไหล เพราะคำคิดถึงของผมมันคลุมเครือ โธ่คิดถึงจริงๆนะคิดถึงทั้งสองคนเลยผมว่าพี่เขาไปไหนล่ะ
พี่ไปหรือ
แม่ดวงผู้ดำขำถามก็ไปนะสิผมตอบ แม่ดวงหยุดนิ่งสักสองสามอึดใจแล้วถอนใจยาว
ฉันยังไม่รู้เลยว่าพี่ไปเขาหายไปไหน
แม่คนดำขำว่าฮะอยู่ด้วยกันไม่รู้เรื่องว่าไปไหนผมตอบแล้วมองหน้า
จริงๆ ฉันไม่สบายอยู่ หลับไปจนค่ำ ตื่นมาก็ไม่เห็นเขาเลย
อ้าวนี่ฉันซื้อเหล้าซื้อเป็ดมาจะกินกับเขา เขาไปไหนล่ะ
เอาวางไว้ข้างในเถอะ
แม่ดวงว่า
เดี๋ยวฉันจะเที่ยวเดินหาให้แถวนี้ คงไปบ้านใครแถวนี้เอง
แม่ดวงพูดแล้วก็หายไปในความมืด ผมหันหน้าเข้ากระท่อมวางขวดเหล้าและเป็ดลงที่ยกพื้นจากดินเป็นที่นั่งเล่นนอนเล่น ผมสังเกตข้างๆตาว่ามีอะไรผิดแปลกไปบ้าง แสงตะเกียงสว่างเห็นมุมกระท่อมด้านโน้นมีตู้อะไรผิดตาจึงเหลียวมองนิดหนึ่งถ้าเจ้าปไหลจะเกิดได้เงินพิเศษอะไรมาจึงซื้อตู้อะไรปิดกระดาษเป็นดอกดวงที่คนจนๆชอบใช้กันมาก ถ้าเขาลืมหน้าอ้าปากได้ผมก็ดีใจด้วยผมไม่เอาใจใส่กับเจ้าตู้นั้นอีกเลยหันมาเปิดขวดเหล้า การกินเหล้าโลงเขาเปิดกันเสียถนัดถนีคือเอาส้นขวดกระทุ้งกับพื้นดิน จุกขวดก็จะทะเล้นขึ้นมาหรือบางทีก็หลุดจากคอขวดจนเหล้าไหลหก ผมเปิดแล้วก็หยิบแก้วที่หิ้งเคยหยิบเคยทำอะไรอย่างบ้านของตัวเองดื่มแก้กระหายเสียเต็มที่ แล้วอย่างไรไม่ทราบเกิดสนใจเจ้าตู้ใบนั้นขึ้นมาอีก จึงหมุนตัวไปดูอีกที แต่คราวนี้ผมถึงกับชะงัก เพราะว่าสิ่งที่เห็นคราวแรกว่าตู้อะไรนั้นมันไม่ใช่เสียแล้วมันคือโลงผีมันเป็นโลงชนิดเร็วๆโลงชั่วคราวต้องทำด้วยไม้ยางแล้วใช้กระดาษลายดอกไม้ที่พิมพ์มาจากนอกปิดไม่ให้เห็นเนื้อไม้ที่หยาบและช่องห่าง ผมถึงแก่ยืนตาแข็งแปลว่าอะไรแปลอะไรไม่ออก ใครตายแม่ดวงน่ะ พบตะกี้เจ้าปไหลหรือ เอ๊ะจะเป็นไปได้อย่างไร แม่ดวงบอกหยกๆว่า เธอนอนหลับไปตื่นขึ้นก็ไม่รู้นายปไหลจะออกจากบ้านไปไหน อย่างนั้นใครอยู่ในโรงนั้นเล่า ผมชักยืนงันไม่กล้าขยับเขยื้อนตัวคอยเงี่ยหูฟังว่าจะมีใครมาบ้างมิฉะนั้นผมขาดใจตายแน่ คุณพระคุณเจ้าขอให้ใครมาในเวลานี้ด้วยเถิดลูกจะขาดใจอยู่แล้ว พอดีกับนกกุ๊กร้องอยู่ยอดไม้ผมขนลุกซู่หัวใจวูบ ความจริงแม้จะเป็นธรรมชาติของนกกลางคืนมันจะร้องของมันแต่ในเวลาเงียบสงัดและตัวคนเดียวที่กำลังยืนอยู่กับศพซึ่งไม่รู้ว่าศพใครผมน้อยใจว่าแม่ดวงควรจะบอกผมว่ามีอะไรอยู่ในกระท่อม และยิ่งกว่านั้นยังทิ้งผมไปเสียอีก เวลานั้นแสงตะเกียงชักจะอ่อนแสงลงน้ำมันคงจะน้อยหรือจวนหมดเสียแล้วกระมังถ้ามันดับลงจะทำอย่างไร ฤทธิ์สุราที่ดื่มไว้หายหมด ทันใดเสียงผู้หญิงร้องโอยอย่างละโหยโรยแรงเหมือนครางมากกว่าร้องเสียงนั้นอยู่นอกกระท่อมไกลออกไปใครมาและร้องเพราะเป็นอะไรขึ้น แม่ดวงเป็นอะไรกระมังเอ๊ะ หรือแม่ดวงกลับมาแต่คงเจ็บท้องเสียงที่ร้องเป็นเสียงเจ็บปวด แม่ดวงท้องแก่อยู่แล้ว ผมยืนนิ่งหันหลังให้ประตูกระท่อมหน้านั้นหันตรงโลงผีอย่างไม่ยอมหันไปอื่นผมรอคอยแม่ดวงจะเดินกลับมาแม่ดวงทำอย่างไรกับผม หลอกผมให้มาอยู่กับผีแล้วหลบเอาตัวรอดไปไหนทั้งแค้นใจและทั้งกลัวทำให้ผมคอแห้งผาก ในระหว่างที่ผมตัวแข็งทื่ออยู่นั่นเองได้ยินเสียงผู้ชายกระแอมและฝีเท้าดังอยู่ข้างหลัง ผมสะดุ้งทั้งตัวเพราะอยู่ๆก็มีเสียงเกิดขึ้นแต่แล้วใจมาสักกระบุงผมมีคนมาอยู่ด้วยแล้วไม่เป็นไรแล้ว เอ๊ะนั่นนายนบหรือ เสียงห้าวๆถามทักอยู่ข้างหลัง ใจกล้าดีมาก ผมรีบหันกลับก็พบกับนายปานสับเปลือวัดใหญ่ผมดีใจแทบโลดนายปานผู้นี้ชอบพอกับเจ้าไปร่และแม่ดวงดีทั้งเคยดื่มเหล้าด้วยกันบ่อยๆหายไปไหนหลายวันนายไปร่เขาบ่นอยู่ทุกวันขาดเพื่อนดื่มกันไป นายปานพูดลิ้นคับปากเคยจำกันได้ว่าถ้านายปานดวดเหล้าไปมากๆจะพูดเสียงนี้อ๋อ เฮ้อพวกเราคนหนึ่งหนีเราไปเสียแล้วนอนอยู่ในนั่นแหละ เขาพูดแล้วชี้มือไปที่โลงผมยังไม่ถามว่าใครพวกเรานั้นใครกันที่อยู่ในโลง ใครกันล่ะที่ตายผมถามโดยทนไม่ไหวอยากรู้ว่าใครจากไหนมาตายที่นี่ นางดวงน่ะสิ นายปานว่า ผมเหมือนตัวกระดอนพ้นพื้นตาถลนตัวชาหัวใจมันวีด คล้ายจะหลุดจากที่ทรวงอกแล้ววิ่งออกมาทางปาก ผมพูดไม่ออกหูผมฟังผิดไปหรือ หูผมผิดหรือนายปานพูดผิดเพราะเมาสุราเขาเห็นผมนิ่งคงคิดว่าไม่เชื่อจึงพูดอย่างหัวเราะหัวเราะ นางดวงนั่นแหละตายทั้งแม่ทั้งลูกในท้องอยู่ในนั้นทั้งคู่เปิดดูก็ได้โลงไม่ได้ตอกตะปูฝา ผมยิ่งจะชักตายไปเดี๋ยวนั้นแม่ดวงตายเอ๊ะก็เมื่อกี้โอ้ยผมคางแม่ดวงหลอกผมแล้ว พบกันพูดกันหยกหยกผมคอตีบตันไม่อยากจะพูดอะไร ตายเมื่อเช้านี้เองพ่อไปร่ร้องไห้ร้องห่มเป็นลมหลายพัก เวลานี้ไปนอนอยู่ที่กุฏิพระ นายปานพูดต่อแล้วเหลียวไปพบขวดเหล้ากับห่อเป็ดพะโล้ก็หัวเราะ แล้วร้องว่าบ้าบ้าพบเหล้าเข้าอีกแล้วเมื่อกี้ไปฟาดที่ร้านมาครึ่งขวดเลยซื้อน้ำมันมาด้วยตะเกียงจะดับ อ๋อช่วยพาฉันไปหาเจ้าไปที ผมพูดโพร่งออกไปอ้าวนึกว่าจะอยู่คุยกันที่นี่ เขาว่าและยืนนิ่งสักสองอึดใจเอ้าไปก็ไป เขาว่าอย่างตัดสินใจแต่เอ๊ะต้องเติมน้ำมันตะเกียงก่อน เขาพูดแล้วจัดการเติมน้ำมันตะเกียงที่มีแสงอ่อนเต็มทีเขาหมุนเกลียวคอตะเกียงแล้วเทน้ำมันลงไป พอน้ำมันลงเต็มแล้วแต่คอตะเกียงได้ดึงทั้งไส้ออกมาข้างนอกเรือนตะเกียง ไส้มันแห้งอยู่แล้วไฟก็ดับลงมืดดังเข้าถ้ำ ผมจะขาดใจลงให้ได้ในบัดนั้น มีไม้ขีดไฟไหมนายปานถามผม ผมรีบควักไม้ขีดและจุดไฟให้ทันที กว่านายปานจะถอดหลอดตะเกียงไฟก็กินก้านไม้ขีดเข้าไปจนหมด ผมรีบจี้ไฟที่เหลือน้อยเข้าที่ไส้แต่ก็ดับพอดีรีบขีดไม้ขีดอันใหม่ เสียงอะไรหล่นตกข้างนอก ผมสะดุ้งใจหายวูบ แถวนั้นไม่มีต้นมะพร้าวถ้าลูกแก่หรือลูกที่กระรอกเจาะจะหล่นลงก็ไม่มีทาง พอตะเกียงสว่างขึ้นหัวใจค่อยดีขึ้นน้อยๆแต่คงเต้นรัวไม่เป็นปกติได้ เอาเหล้าไปกินด้วยผมว่าแล้วลินเต็มแก้วดื่มอักอักเข้าไปลินใหม่ส่งให้นายปานเขาก็รับไปดื่มเช่นเดียวกันแล้วเราก็หยิบเหล้าหยิบเป็ดออกจากกระท่อม เอาเดินหน้าสิถ้ากลัวก็ นายปานพูด เขาทายใจผมถูกเผงผมเดินหน้าอย่างค่อยๆกลัวจะห่างนายปานลงมันปอดลอยเสียแล้วอยู่หน้าอยู่หลังไม่ไหวทั้งนั้น พอพ้นทางซอยของสวนเข้าสะพานไม้เป็นหมู่บ้านค่อยยังชั่ว แสงไฟตามบ้านพอสว่างถึงครั้นพ้นบ้านเข้าเขตวัดก็เงียบและมืดอีก ผมค่อยดีขึ้นเพราะฤทธิ์สุราที่ดื่มอย่างไม่ยั้งเข้าไปตะกี้นั้นทำให้ใจกล้าขึ้นบ้าง พอขึ้นกุฏิพระพบหน้าเจ้าไปล่เจ้าไปล่ก็ร้องไห้โฮผมใจคอตีบตันแต่ก็พยายามปลอบใจเพื่อนไปตามเรื่องพอเขาหยุดร้องไห้แล้วผมจึงเล่าให้ฟังว่าแม่ดวงออกมารับผมที่ประตูกระท่อมคุยกันสองสามคำแล้วจากไปว่าจะมาตามตัวเจ้าไปล่ ทุกคนงันงก พระอีกสองรูปก็พอเงียบงันและตาโพลงไปตามๆกัน เอ๊ะ นายปานร้องขึ้นฉันถ้าจะค้างที่วัดนี่แหละแฮะใจไม่ดีใช่แล้วทิ้งไว้อย่างนั้นแหละใครจะกล้าเข้าไปเอาอะไร ทำไมจึงไม่มีพระไปสวดกันล่ะผมถามเจ้าปไหลและนายปาน เจ้าของที่เขาขอร้องไม่ให้สวดเพราะคนในบ้านเขาเจ็บอยู่คนหนึ่งเจ้าปไหลบอก ผมนึกประวัติไปถึงแตงอ่อนทันทีมิน่าเล่าเธอจึงตีใบ้ห้ามผมไม่ให้มาอ้อมีการตายเกิดขึ้นนี่เองพุทโธถ้าเราพูดกันได้อย่างธรรมดาก็รู้เรื่องกันแล้วไหนจะมาให้เกิดทุกข์เล่า พรุ่งนี้ค่อยเอาศพมาวัดสวดให้หน้าไฟแล้วก็เผาเลยหมดเรื่อง นายปานว่า คืนนั้นผมเลยค้างที่วัดไม่สามารถจะกลับบ้านได้ขาดฟังสวดทางบ้านโน้นไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไปเล่าความจำเป็นให้ฟังผมกับนายปานขออนุญาตพระดื่มเหล้าเจ้าปไหลก็ดื่มด้วยรู้สึกค่อยมีจิตใจดีขึ้น